สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2567 กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปการพัฒนาสนามบินหัวหิน ซึ่งสนามบินแห่งนี้มีจุดเด่นก็คือ 1. อยู่ติดทะเลวิวสวยงามมากนะถ้าจะขึ้นจะลงนี่จะ เห็นทะเลเลยนะครับ 2. ตรงนี้มีที่พักสวยๆอยู่ริมทะเลเยอะมาก แล้วก็ข้อที่ 3 สนามบินแห่งนี้อยู่คาบเกี่ยวกับ 2 จังหวัด ก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี ข้อที่ 4 มีอุโมงค์รถไฟลอด มีอุโมงค์รถยนต์ลอด ข้อที่ 5 อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก โดยเมื่อเร็วๆนี้นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าการพัฒนาท่าอากาศยานหัวหิน ให้เป็นประตูสู่จังหวัดภาคตะวันตก โดยปัจจุบันก็มี ผู้โดยสารจำนวนมากนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่าอากาศยานหัวหินตอนนี้อยู่ระหว่างการขอใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะและก็รอการประกาศให้เป็นท่าอากาศยานนานาชาติ ซึ่งจะพร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2568 โดยก่อนหน้านี้เขาได้มีการขยายรันเวย์แล้วก็อยู่ระหว่างเตรียมขยายขอบสนามบินช่วงที่ข้ามอุโมงค์รถยนต์รถไฟลอดสนามบิน คุณมนพรก็ยังบอกอีกว่าสนามบินหัวหินนี้จะเป็นสนามบินที่มีชีวิตนะเพราะเขาจะมีการจัดกิจกรรมภายในการท่าอากาศยานตามแนวคิดเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์จุดเด่นการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี หรือว่าการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศนะครับกิจกรรมทางทะเลเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้หัวหินเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยตามนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลซึ่งจะส่งผลให้เกิดการสร้างงานในหลากหลายสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นการโรงแรมการบริการการขนส่ง อีกประเด็นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือนโยบายที่จะทำให้เมืองไทยเนี่ยเป็นฮับแห่งการบินของภูมิภาค นะโดยเขาจะเร่งปรับปรุงศูนย์ฝึกการบินหัวหิน โดยเขาจะพลิกโฉมนะครับให้ศูนย์การบินหัวหิน เป็น Aviation Hub นะครับจะมีเครื่องจำลองการบินฝึกบินนะฮะซึ่งจะอยู่ที่สนามบินหัวหินนี้เพื่อจะใช้จุดแข็งว่าไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็มีสถานที่พักผ่อนอันสวยงามซึ่งใครๆก็อยากจะมาเรียนด้วยมาพักผ่อนด้วย คิดดูสิครับหากเมืองไทยนะครับมีเศรษฐีดูไบเศรษฐีฝรั่งนะครับที่ล่องเรือเสร็จแล้วก็มาจอดที่หัวหินจากนั้นก็มาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินหัวหินนะครับก็จะเป็นภาพที่สวยงามมาก โดยที่ศูนย์แห่งนี้จะมีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์สำหรับลูกศิษย์ต่างๆนะฮะลูกศิษย์รวยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรอากาศยานนะครับ ที่ใช้ในการฝึกบินไม่ว่าจะเป็น เครื่องบินเล็กหรือว่าเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับซึ่งตอนนั้นประเทศไทยก็จะขยายตัวสู่อุตสาหกรรมการบินอย่างเต็มตัว ครับวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ